นะครับยังมีพี่ยุพิน เกตทองอีกหนึ่งท่านนะครับ
เก้าอี้ไปก่อนเลยโต๊ะไปก่อนเลยโต๊ะโต๊ะไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญหน้าเวทีด้วยนะครับเชิญบนเวทีนะครับเชิญบนเวที
โต๊ะ ไปเลยโต๊ะไปก่อนเลยโต๊ะไปก่อนเลยโต๊ะไปก่อนเลย
เดี๋ยวเรามาร่วม
โต๊ะไปก่อนเลย
นะครับ Happy Birthday นะครับให้กับท่านกำนันกับยุพินมีท่านใดเกิดวันนี้อีกไหมครับ มีอีกไหมครับ มีท่านใดเกิดวันนี้อีกไหมครับ
ถือถือก่อนถือก่อน ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เป็นไรหรอก
มีไหมครับมีท่านใดเกิดวันนี้อีกไหมครับ
ไหวไม่ปิดเหรอ
มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาร่วมกัน birthday ให้กับท่านกำนันกับพี่ยุพินนะครับ อู้ ทำไมเค้กคุณก้อนเล็กจัง ว้าวว้าว ว้าว นะครับ ด้วยความรัก นะครับ ทีมงาน ฝ่ายปกครองนะครับ ดับแววดับแววดับแวว ดับแวว ไกลจัดไม่เป็นไรเรามีวาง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 ก่อน จุดจุด
อันนี้ของพี่ น้องซื้อให้
อ้าว เพลงมา Happy birthday to you. สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดท่าน กำนันนะครับ ซึ่งเป็น ฝ่ายปกครองนะครับดูแลตำบลเทพารักษ์ทั้งตำบลนะครับวันนี้นะครับเป็นวันดีวันคล้ายวันเกิดของท่านกำนันนะครับก็ขอให้ท่านกำนันมีความสุขมากๆนะครับ ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกทุกประการครับ Happy birthday to you เดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งโอ้โห แม่พี่ผมใจร้อนจัง
เรียบร้อย
พี่ยุพินเกตทองใจร้อนแท้ <laughs> นะครับวันก็วันคล้ายวันเกิดพี่ยุพินเช่นกันนะครับก็ขอให้พี่ยุพินมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับเป็นที่รักของทุกๆคน คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาและที่สำคัญก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับทั้งสองท่านเลย ถ่ายรูปร่วมกัน
กำนันต้องรักเมียคนเดียวนะ
ท่านสท อ้าวเฮ้ย เอาเพื่อนกำนัน แม่บ้านแม่บ้าน โอเค เดี๋ยวเราสนุกสนานกันต่อนะครับ รางวัลก็ยังมียังมีเหลืออยู่นะครับยังมีรางวัลใหญ่อยู่ เดี๋ยว เราสนุกสนานต่ออีกสักพักหนึ่งและเดี๋ยวเราจับรางวัลต่อนะครับ เดี๋ยวมอบเวทีให้กับนักดนตรีต่อนะครับสนุกสนานร่วมกันนะครับ นักดนตรีพักและพร้อมและมีแรงแล้ว
เค้กนี่ทานหมดไหมฮะนี่
ทำไมล่ะ
เอ้ยเห็นใหญ่ไงกลัวเผื่อ กำนันไดเอทอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมีรางวัลใหญ่อีกรถทัวร์นะครับผม
ว่าใหญ่ไป
แล้วจะตักแจกกันยังไงอ่ะ
ก็คือแจกเขาใหญ่ไปเลยนะครับรอบนี้นะฮะก็คือเอาไปเลย คนบ้าแจกเขาใหญ่ เราจะแจกนครราชสีมากันไปนะครับ อะไรนะ
ถามจริงไม่บอก
ถามโอ้โหแม่ผมก็พูดเพ้อเจ้อ เอ้าดูคนเพ้อเจ้ออ้าวนะฮะตอนนี้ ก็ตะกี้แจกอันนี้แค่น้ำย่อยนะครับอ่า อืม
อะไรอ่ะอ้าว พูดถึงเขามากอ่ะ
เดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยว
เร็วๆคุณ
รอก่อนสี่ทุ่มสี่ทุ่มเดี๋ยวแม่ดูเวลาเลยนะพอสี่ทุ่มปุ๊บ
จ้า
แม่บอกลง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 
ขอ ของี้
สองใจ
ได้ไหม
โอ้ได้ไม่รู้ฟิขอมาด้วย
ถือตะแคงตะแคงแล้วพวกเราไปยืน
ความรักสีดำอ๋อ
เนี่ยเลือกลายกันหกวัน
เป็นโบลักสีดำแทนได้ไหมแม่ โอ้ความรักสีดำนี่
แม่มัดเลยนะ
อ่า
แม่ลุกเลยนะ
ได้เหรอ
โบราณสีดำเนี่ย
จริงหรือเปล่าล่ะ
แม่ลุกเลยนะ
เฮ้ย
ลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมากินเหล้านะ
ดูเหมือนว่าคนต้องมาบิ้วกันใหม่แล้วเนี่ยเบาหรือยังครับเบาหรือยัง
ผู้ใหญ่จุกแป๊บนึงผู้ใหญ่
อิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ออกไปทานข้าวมาโอ้โห หมูหันหนังกรอบกรอบ ครับผม เนื้อเนื้อเนื้อไม่ได้กินเพราะหมดแล้ว
อันนี้ให้หนูถือเหรอ
เอาไปเลยขาดแล้ว
ไปไปไม่ทัน
ยังไม่ได้กินคนเดียวเลยแบ่งกับรองลุงด้วยคนละจาน
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาโทรเรียก
อ้าวโอเคฮะเมื่อกี้มีโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บแป๊บนึงนะครับ อ่าพี่ที่เราไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้คิดเลยนะครับผม
แม่เขาก็รอลุงให้เลย ดูดิ โอ้โห สายตาจับจ้องมาที่เรา
กดดันเลย ช็อต feel ช็อต feel
ไม่ได้กินเลยนะ
birthday ท่านกำนันด้วยนะครับก็ขอให้ท่านกำนันมีความสุข
เออลองไว้ดิเออได้ตุ๊กตาได้ลูกเห็นลูกตาปะเออแล้วเขาดูยังไงวะเขาถ่ายเก่งนะเว้ย
มากมายนะครับโอ้ถ่ายรูปอีกแล้ว ถ่ายไปแล้ว
มันออกมาก็ดูดี
โอ้เรียกว่าถ่ายมาครับผมวันนี้เดี๋ยวท่านกำนันมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับอ่ามีเซอร์ไพรส์ด้วย
นะ นี่นะคะเพิ่งมาร่วมงานวันเกิดท่านกำนันนะคะ
ได้รางวัลเยอะแยะ
แจกเลยจ้ะกำลังจะแจกอะไร
ยังยังไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามเขาด้วยซ้ำผมยังไม่รู้
ใช่อะไร
อ่า
<laughs> เปิดยัง
มือกอล์ฟมีของขวัญด้วย
เขาเปิดกล้องหรือยัง
รอ
เดี๋ยว
ด้วย ว่า
คุณเบรกแรงจริงๆนะ อ่ะนี่สามชาติมาก่อนเดี๋ยวค่อยคิดอ่ะสามชาติมาก่อนอ่ะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าทุกครั้งที่ผมอยากจะให้คนเต้นเนี่ยมันต้องเปิดด้วยจังหวะแบบนี้ก่อนนะครับ ได้พอไหมโอเค
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่คาราบาวมาแล้วกันนะครับผมเนี่ย
ลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกขึ้นมาเต้น
ลุย
กดไลค์ด้วยกดไลค์
เฮ้ยนะเอาใจสมองคาราบาวบ้าง ยืนคนตายของฉันไม่มืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง
ถ่ายหนูด้วย มาให้ให้ผู้ช่วยเดียถ่ายเราไปยืนบ้าง